นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda Scoopy i นะรถ Honda Scoopy i คันนี้นะครับ ระยะทางวิ่งไปเนี่ยอยู่ประมาณ 45,000 กิโลเมตร ซึ่งมันเกินจากระยะที่เขาให้เปลี่ยนสายพานโดยมาตรฐานทั่วๆไปก็คือ 25,000 กิโลเมตร เพราะนั้นสภาพสายพานก็จะเป็นอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยนะสายพานจะปริแตก อันนี้ก็คือขาดไปประมาณครึ่งหนึ่งของร่องสายพานแล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเรามีความรู้นะครับ เราดู YouTube ดู TikTok ดูคลิปเรียวอะไรต่างๆ จากหลายๆช่องหลายๆท่าน พอวันหนึ่งเราจะทำงานนะครับ ลำดับแรกเลยคือบางท่านอยากจะทำแต่ท่านไม่มีบล็อกลมไม่มีบล็อกไฟฟ้า ปัญหาก็เกิดนะครับ คือท่านก็จะถอดน็อตยึดผู้เล่หน้า กับน็อตยึดผู้เล่หลังไม่ได้ ก็จะนำไปสู่เรื่องของการตอกสกัด แต่บางครั้งนะครับ ผู้ชมบางท่าน หรือท่านเจ้าของรถบางท่าน เขาก็มีนะครับบล็อกไฟฟ้า ครูให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ iMan นะครับ รุ่น i260 นะครับ ที่แรงบิดได้คือ 260 นิวตันเมตร นะเพราะมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกผมเอาไอ้นั่นไอ้นี่ยิงก็ออกครับ ต้องดูต่อไปว่าถ้าคุณใช้แค่ในชีวิตประจำวันเนี่ย บางทีบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าตัวเล็กๆมันได้ ใครจะบ้าไปซื้อบล็อกถอดรถ10 ล้อมาไว้ที่บ้านถูกไหมครับ เพราะนั้นหลายๆคนมันคอมเมนต์โดยมันไม่ได้ใช้ไอ้ต่อมใต้สมองคิดนะครับ โอ้ยเอาบล็อก10 ล้อถอดก็ออกครูว่าถามว่า คุณแค่ซ่อมรถเล็กๆน้อยๆแล้วคุณจะซื้อบล็อกถอดรถ10 ล้อมาใช้เหรอ นะคอมเมนต์โดยไม่คิดนะจะมาโชว์พาว่ากูมีบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าแรงๆเดี๋ยวครู ตั้งไว้ให้ดูนะครับ โทษทีนะครับ <laughs> พอดี จะล้มนะฮะเดี๋ยวครูขยับใหม่นะครับ โอเคนะ อันนี้คือ mark นี่คือครูสอนนักเรียนเมื่อวานว่า mark ตัวเนี้ย มีไว้สำหรับแทน mark ตัว T ที่ล้อแม่เหล็ก นะ mark ที่ปลายเพลาเขาเหวี่ยงข้างซ้าย ส่วนท่านใดจะบอกว่า mark ตัวนี้มีเอาไว้สำหรับใช้ประกอบชามเม็ดอะไรอันนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านก็แล้วกัน เพราะว่ายังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามครูอยู่เรื่อยๆว่าเวลาประกอบชามเม็ดเนี่ยต้องจับให้ตรง mark ไหม เอาตามที่ท่านสบายใจเลยดีกว่านะครับถ้าท่านคิดว่ามันเป็น mark สำหรับเอาไว้ดูประกอบชามเม็ดท่านก็จัดตามที่ เจ้าของช่องนั้นนำเสนอไปแต่โดยส่วนตัวครูเวลาครูสอนนักเรียนเนี่ยครูประกอบชามเม็ดเนี่ยคือครูไม่เคยเลยที่มาจับ mark เพราะความเข้าใจของครูคือ mark ตัวเนี้ยแทน mark ตัว T ที่ล้อแม่เหล็ก ชัดเจนนะ iMan 260 260 นิวตันเมตรเดี๋ยวถอดให้ดูครับ ออก แต่กว่าจะออกเพราะครูยิงย้ำมาก่อนหน้านี้ตั้งหลายทีนะครับ โอเคนะทีนี้มาดูที่ล้อหลัง โอ้นี่ลูกบล็อกร้อนจีเลยนะครับ เพราะว่ามันกระแทก ที่ดินเศษผ้าร่วงมาเต็มเลยนะครับ โอ้โห
ออกไม่ได้เดี๋ยวจับรอช่วย
พี่ปุ้ยบีบเบรกหลังไว้ดิ บีบเบรกหลังไว้
แน่นทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เดี๋ยวครูให้ดูเขม่านะครับโอ้โหสุดยอดเลย
แบตจะหมดแล้วอาจารย์
ตัวหน้านะครับ เบอร์ 22 ครูยิงไปหลายรอบแล้วก่อนหน้านี้คือครูบล็อกลมยิงไปก่อนยิงไม่ออกนะมาบล็อกไฟฟ้ายิงกระแทกตามที่ท่านเห็นตามคลิปมันออกนะ แต่ตอนเนี้ยน็อตยึดผู้เล่หลังเบอร์ 19 เนี่ยย้ำนะคือครูไม่ได้มาขันมาอะไรให้มันแน่นนะคือลื้อมาคือสภาพอย่างนี้เลยนะครับ ยิงใหม่
กำครับ
เนี่ยยิงถูกทางนะครับยิงออกนะ เดี๋ยวบางคนมาคอมเมนต์บอกยิงผิดทางหรือเปล่า ไม่ออกครับ แต่ไม่ออกยังไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวครูให้ดูนะเขม่าที่ร่วงมาจาก ชุดคลัส นี่นะเป็นกองเลยนะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนไปใช้เป็นบล็อกลมนะครับ นะถ้าท่านมาจับเองนะนี่ลูกบล็อกร้อนเลยนะครับเนี่ย
เปิดลมให้ด้วยครับ
อัดลมมาให้เต็มที่เลย
เปิดลมให้หน่อย บอกร้อนจีเลยนะ มา
เขาเปิดเบเกอร์ไว้หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้เป็นไงฮะ
มะนาว
บล็อกลมก็ยังไม่ออก บล็อกไฟฟ้าก็ยังไม่ออก ทั้งที่มันเป็นน็อตแค่เบอร์19นะครับ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ผมแค่เอามือกดบาร์จับหลังเอาประแจมาใส่เอาเท้าถีบทีเดียวก็ออกแล้วครับ นะครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันใหม่นะครับทีนี้เดี๋ยวครูนะครับใช้สายลมเส้นสั้นนะครับ ฟังเสียงบล็อกลมใหม่นะครับ โอเคนะครับเพราะนั้นคือบล็อกไฟฟ้าก็ไม่ได้ดีกว่าบล็อกลมนะครับ นะต้องดูที่หน้างานอีกนะครับสายมันยาวสายมันสั้นปั๊มลมถังเล็กถังใหญ่ นะชัดเจนนะครับ โอเคนะเดี๋ยวครูน็อตใส่กลับไปก่อนเดี๋ยวจะได้ถอยกลับไปที่เดิมนะครับขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อน นะครับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะแกะนะครับหรือถอดมาดูว่า 45,000 นะครับ มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับครูถอดผู้เล่หน้าตัวนอกหรือชามใบพัดพร้อม ตัวพัดลมระบายความร้อนออก ครูถอดน็อตยึดผู้เล่หลังนะครับเบอร์19กับแหวนรองออก นะครูเอาชามออกนะครับชาม นะอย่างที่ครูให้ดูไปนะฮะนี่คือฝุ่นนะครับที่เกิดจากการสึกหรอของผ้าคลัส แต่ถ้าเราดูเนี่ยผ้าคลัสก็ยังพอมีความหนาอยู่นะครับ แล้วสังเกตต่อไปนี่นะครับที่น็อตยึด ชุดผู้เล่หลังเบอร์39ก็ตามธรรมเนียมนะครับโดน พระสกัดกับพระแฮมเมอร์สกัดมาเรียบร้อย ท่านก็ลองคิดนะขนาดนี้เคยมีรอยถอดมาก่อนนะครับยังมีขี้ฝุ่นเนี่ย สะสมเยอะขนาดนี้เลย นะครับครูเอาผู้เล่หลังนะครับกับสายพานออก โอเคนะ ลูกปืนผู้เล่หลังนี่ดังนะครับเดี๋ยวครูพิสูจน์ให้ดูก่อน จับ ผู้เล่หลังไว้แล้วหมุนล้อเดินหน้า ท่านผู้ชมได้ยินเสียงชัดเจนนะครับครูเอาผู้เล่หลังออก เสียงเป็นปกติส่วนอันเนี้ยเจ้าของเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับเพราะหลักๆก็คือ มันต้องเปลี่ยนสายพาน นะทีนี้เดี๋ยวจะดูต่อไปว่าเม็ดมันสึกไหมเนี่ยแล้วท่านดูขี้ฝุ่นนะฮะเคลอะเลยนะครับ ครูก็เอาตัวผู้เล่หน้าหรือชามเม็ดออก ก็จะเจอปัญหานะครับคือซีลข้อเหวี่ยงเนี่ย ซึมละเริ่มรั่ว นะครับแล้วมันซึมออกมานานแล้วขี้ฝุ่นมันจะเกาะอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ ตัวสไลด์ชาม ตัวเลื่อนตัวเสียบอันนี้สึกปกติอยู่แล้วนะครับเพราะมันเลื่อนไปเลื่อนมามันสึกมันเป็นพลาสติก ดูที่เม็ด เม็ดใส่มาผิด เดี๋ยวครูวางกับพื้นนะครับ ขออนุญาตถอดถุงมือนะเพราะเดี๋ยวขาตั้งกล้องครูเลอะ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะครับ อันนี้คือครูถอดมาคือครูยังไม่ได้ไปกลับไปทำอะไรนะครับ อันนี้คือคู่แรกนะครับคู่แรกนี่เม็ดแรกจะสังเกตว่าเม็ดเนี่ยเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมแต่จะไม่สนใจเรื่องเหลี่ยมนี่คือครูเอาออกมานะครับ นี่นะครูยังไม่ได้กลับนะครับ ฝั่งเนี้ยเม็ดแรกเลยก็ใส่เม็ดผิดนะครับเม็ดที่หนึ่งคู่แรกเม็ดที่หนึ่งใส่เม็ดผิด คู่แรกเม็ดที่สอง เนี่ยใส่เม็ดมาผิด เห็นชัดเจนนะครับคู่ที่สองเม็ดแรก ใส่เม็ดมาผิด คู่ที่สองเม็ดที่สอง เม็ดนี้ดันใส่มาถูกนะครับเม็ดนี้ใส่มาถูก คู่ที่สามเม็ดแรก ใส่มาถูกนะครับ แล้วก็คู่ที่สามเม็ดที่สอง ใส่มาถูก นะเท่ากับว่าใส่ถูก3เม็ด ใส่ผิด3เม็ดอาจจะด้วยความตั้งใจหรือจะเป็นสูตรของทางร้านอันนี้คือครูไม่รู้นะฮะ ถ้าอย่างนี้เวลาครูสอนนักเรียนเขาเรียกว่าสูตรใส่เม็ดแบบตามอำเภอใจนะครับ นะหรือบางทีเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ไปดูถูกนะบางทีก็ใส่ถูกแบบฟุกๆไม่ได้มีหลักการอะไร นี่ก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับนี่ท่านดูขี้ฝุ่นที่มันเกาะอยู่ตรงเนี่ยนะครับ ตรงปลายเพลาข้อเหวี่ยงข้างซ้าย ฝาขัดชามหรือหลังเต่าก็ โอเคนะครับเป็นรอยเล็กน้อยตามการสึกหรอปกติทั่วๆไป ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะถอดอยากจะ service รถเองนะครับแล้วเครื่องมือบางทีมีไม่พร้อมนะครับ นะสุดท้ายก็ไม่พ้นเนี่ยนะครับ เนี่ยสกัด โอเคนะครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ